สวัสดีค่ะนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูน้อย คุณครูศรีเรืองจำปางาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นักเรียนคะ เมื่อคาบที่แล้วนะคะ นักเรียนเรียนเรื่องอะไร ใครจำได้ไหมคะ อ๋อ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะ นักเรียนเข้าใจทำความเข้าใจกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง กันไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ทบทวนด้วยนะคะ เพื่อความเข้าใจ นะคะสำหรับวันนี้คุณครู ก็จะมา สอนเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวของนักเรียน นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจและทำความเข้าใจให้ดีนะคะ เรื่องนั้นก็คือ สิทธิขั้นพื้นฐานของเด็ก ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับตัวนักเรียนเลยใช่ไหมคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันสิคะว่า สิทธิของเด็กนั้นมีอะไรบ้าง และให้ประโยชน์กับเด็กทุกคนอย่างไร นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สิทธิขั้นพื้นฐานของเด็ก สิทธิเด็กเกิดขึ้น เพราะเด็กทุกคนที่เกิดมา ต้องการความรัก ความเอาใจใส่ จากพ่อแม่ และผู้ใหญ่ในสังคมนะคะ การที่จะให้เด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม ผู้ใหญ่ ก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็ก นักเรียนมาดูสิคะว่า วันสิทธิเด็กสากลนะคะตรงกับวันที่ 20 พฤศจิกายน ของทุกๆปีนะคะ ในวันนี้นะคะมีความสำคัญอย่างไร ก็เพื่อให้ทุกคน เห็นความสำคัญและความเคารพ สิทธิเสรีภาพของเด็กมากขึ้นนะคะนักเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ สิทธิเด็กนักเรียนมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายนะของคำเหล่านี้ก่อนนะคะ อย่างเช่น สิทธิหมายถึงอะไร นักเรียนเคยได้ยินมาบ้างแล้ว หรือเคยเรียนกันมาบ้างแล้วนะคะ คำว่าสิทธิหมายถึงอำนาจนะคะ อันชอบธรรมของบุคคลซึ่งอยู่ภายใต้กฎหมายนั่นเองค่ะนักเรียนนะคะต่อไปมาดูซิว่าเด็กนะเด็กหมายถึงอะไร นะ เด็กหมายถึง บุคคลหรือผู้ที่มีอายุ ต่ำกว่า 18 ปีนะคะในที่นี้รวมถึงนักเรียนด้วยใช่ไหมคะนักเรียนอยู่ในวัยเด็กเพราะนักเรียนมีอายุยังไม่ถึง 18 ปี นะคะ ต่อไป มาดูคำว่าสิทธิเด็กนะ สิทธิเด็กหมายถึงอะไรนะคะก็หมายถึงสิทธิที่เด็กควรจะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียน จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน่วยงานนะหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือเด็กนะนักเรียนมาดูสิคะว่า หน่วยงานเหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือ หน่วยงานเกี่ยวกับมูลนิธิคุ้มครองเด็กนะมาดูซิว่าหน่วยงานนี้นะจะ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องอะไรของเด็กนะคะหน่วยงานนี้จะ ขอโทษนะคะจะจัดตั้งขึ้น เพื่อให้การป้องกันคุ้มครอง ช่วยเหลือฟื้นฟู และพัฒนาเด็กไทย ที่ประสบภาวะทุกข์ยากภาวะทุกข์ยากหมายถึงอะไรก็คือเด็กที่ไม่มีที่อยู่อาศัยหรือมีปัญหาในเรื่องอื่นๆนะคะและให้ความคุ้มครองเด็ก ที่ถูกทอดทิ้งนะถูกทอดทิ้งจากผู้เป็นบิดามารดาหรือผู้ปกครองซึ่งเราจะเห็นตามข่าวเยอะแยะนะคะมีอยู่มากมายมีเด็กจำนวนมากนะที่ยังไม่มีที่อยู่อาศัยนะเป็นที่ของตนเองนะคะ ต่อไป มูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กนะเป็นโครงการหนึ่งนะคะ ของมูลนิธิเด็ก จนกระทั่งได้ก่อตั้งเป็นมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็ก เมื่อปีพ.ศ.
2540 มีวัตถุประสงค์ เพื่อช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองเด็ก ที่ถูกละเมิดสิทธิตั้งแต่แรกเกิด จนถึงอายุ 18 ปี เช่นอะไรบ้างคะ เช่นการถูกทำร้าย ร่างกาย การถูกล่วงละเมิดทางเพศ การล่อลวงบังคับให้ค้าประเวณี การใช้แรงงานเด็กอย่างไม่เป็นธรรม สิ่งเหล่านี้ในสังคมไทยเราจะเห็นเกิดขึ้นเป็นข่าวอยู่บ่อยๆนะคะ ต่อไป มูลนิธิประวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี เป็นมูลนิธิที่จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือเด็กและสตรี ที่ด้อยโอกาส ถูกละเมิดสิทธิ ถูกทารุณกรรมในรูปแบบต่างๆตลอดจนการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจของเด็กนะคะ ซึ่งทั้ง3มูลนิธินี้นะคะก็จะเป็นมูลนิธิที่จะช่วยเหลือเด็กนะคะ ที่มีปัญหาในด้านต่างๆนะคะ ต่อไป เรามาเข้าสู่ เรื่องของสิทธิพื้นฐานของเด็ก4ประการตามกฎหมาย ว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวนักเรียน ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สิทธิที่1ที่เด็กจะได้รับนะคะก็คือสิทธิในการอยู่รอดหรือสิทธิที่จะมีชีวิตนะคะ เขาบอกว่านะคะเด็กทุกคน เมื่อเกิดมานะแล้วจะมีสิทธิที่จะมีชีวิตอยู่รอด ไม่ว่าจะเกิดมามีร่างกายที่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็จะได้รับสิทธิในข้อนี้เท่าเทียมกันนะคะ มาดูซิว่า มีอะไรบ้างนะข้อที่1เลยนะคะก็คือสิทธิในการที่จะมีชีวิตรอดเนี่ยนะคะ จะได้รับการส่งเสริม คุณภาพชีวิตของเด็กเด็กจะได้รับการ ดูแลนะคะ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาเลยนะคะเราจะได้รับการปฏิบัติตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนะคะ เมื่อ เกิดมาแล้วนะคะ จะต้องได้รับ อาหารเนี่ยเราได้รับมาจากตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาเลยนะคะถูกหลักโภชนาการนะมารดาเนี่ยเมื่อรู้ว่าได้ตั้งครรภ์เนี่ยก็จะดูแลนะบำรุงนะ เด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ยด้วยอาหารที่ดีนะอะไรที่สิ่งที่จะทำให้เด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ยมีความเจริญเติบโตหรือแข็งแรงเนี่ยผู้ที่เป็นมารดาก็จะสรรหามานะคะบำรุงนะ อย่างเช่นได้รับโภชนาการที่ดีนะเมื่อเกิดมาแล้วน้ำนมอาหารต้องครบ5หมู่ นะคะ หรือได้รับความรัก การเอาใจใส่จากบิดามารดาและบุคคลในครอบครัวและสังคมเป็นอย่างดีนะคะ ได้รับการบริการด้านสุขภาพอย่างไรคะด้านสุขภาพ ก็ต้องคอยดูแลเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยนะหรือมีโรคภัยไข้เจ็บได้รับบาดเจ็บได้รับอันตรายนะก็ต้อง ได้รับการรักษาดูแลอย่างถูก ต้องถูกวิธีแล้วก็ทันเวลา นะคะ หรือต่อไป ได้การ ให้ทักษะชีวิตที่ถูกต้องหมายถึงอะไรคะ ก็คือได้รับการดูแลเอาใจใส่อบรมสั่งสอนให้ปฏิบัติตนเป็นคนดีในครอบครัวและสังคมนั่นเองนะคะในหัวข้อต่อไป นะคะการให้ที่อยู่อาศัยเด็กที่เกิดมาเนี่ยจะต้องมีที่อยู่อาศัยที่ดีสะอาดปลอดภัยร่มรื่นเพื่อสุขภาพกายสุขภาพใจ นะของเด็กที่จะเจริญเติบโตนะคะอันนี้คือสิทธิ ในการอยู่รอดหรือสิทธิในการที่จะมีชีวิตนะคะ นักเรียนคะนั่นคืออาหารที่เด็กควรจะได้รับนะคะ ด้านสุขภาพนะรูปที่2ก็คือเมื่อเด็กเกิดมาต้องได้รับความรัก การดูแลเอาใจใส่จากบิดามารดาคนในครอบครัวนะคะ เป็นอย่างดี ต่อไปสิทธิข้อที่2ว่าด้วยเรื่องนะ สิทธิในการปกป้องคุ้มครองนะเป็นสิทธิที่เด็กจะได้รับการปกป้องนะคุ้มครองจากการถูกทารุณกรรม ทุกๆรูปแบบเช่นอะไรบ้างคะ 1. ความคุ้มครองจากการเลือกปฏิบัตินะเด็กที่เกิดมาทุกคนนะคะจะต้องได้รับการปฏิบัติที่เหมือนกันนะที่เหมือนกันไม่มีการ แบ่ง หรือ เลือกปฏิบัตินะได้เท่าเทียมกัน ข้อที่ 2 ได้รับความคุ้มครองให้พ้นจากการล่วงละเมิด การทำร้าย การกลั่นแกล้งรังแกนะเด็กจะปลอดภัยนะใครที่ไปทำร้ายหรือกลั่นแกล้งเด็กให้ได้รับอันตรายได้รับบาดเจ็บทางร่างกายแม้กระทั่งจะเป็นพ่อแม่หรือบุคคลอื่นๆก็ตาม มีความผิดตามกฎหมายนะคะ ต่อไป ข้อที่ 3 ได้รับความคุ้มครองให้พ้นจากการถูกทอดทิ้งนะใครที่ ครอบครัวใดนะคะหรือบิดามารดาผู้ใดนะเมื่อ มีบุตรแล้วหรือมีลูกแล้วแล้วไม่เลี้ยงดูทอดทิ้งนะคะอย่างที่เป็นข่าวเราจะพบว่าเด็กถูกทอดทิ้งที่นู่นที่นี่นะเป็นข่าวนะย่อมมีความผิดตามกฎหมายนะคะ ต่อไปได้รับความคุ้มครองให้พ้นจากการลักพาตัวนะอันนี้ก็คือมีกฎหมายคุ้มครองไว้เลยนะคะ ต่อไป ให้รับการคุ้มครองให้พ้นจากการใช้แรงงานเด็ก เราจะเห็นตามข่าวอยู่บ่อยๆในสังคมไทยของเรานะคะที่มีการใช้แรงงานเด็กเอาเด็กใช้เด็กทำงานที่ก่อให้เกิดอันตรายนะอันนี้นะเด็กจะได้รับการคุ้มครองให้ปลอดภัยจากในข้อนี้นะคะและได้รับความยุติธรรมนะได้รับ ความคุ้มครองให้พ้นจากการเอารัดเอาเปรียบทางเพศนะคะ อันนี้คือสิทธิที่เด็กจะได้รับในหัวข้อที่2นะจะได้รับการคุ้มครองปกป้องให้ อยู่มีชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัยนะคะ ต่อไป สิทธิ ในข้อ เดี๋ยวก่อนนะคะนักเรียนย้อนดูรูปนิดนึงนะคะการใช้แรงงานเด็กนะคะอย่างเช่นเอาเด็กไปขายพวงมาลัยนะเกินเวลาที่เด็กจะพักผ่อนนะหรือ ทำร้ายร่างกายนะ ทอดทิ้งละเลยไม่ดูแลปล่อยให้เด็กอยู่โดยลำพังนะอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะจริงมันจะมีมากกว่านี้นะคะนักเรียน สิทธิข้อที่ 3 สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา นะคะ เด็กจะได้รับการศึกษา ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะ จากรัฐบาลเท่าเทียมกันนะ เด็กจะมีเสรีภาพ ในความคิดและการนับถือศาสนา เด็กจะได้รับการพัฒนาบุคลิกภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจ และก็ จะได้พัฒนาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะตามวัย ของเด็กนะคะอันนี้เป็นสิทธิที่เด็กจะได้รับในหัวข้อที่3ในการพัฒนาในทุกๆด้านนะพัฒนาทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจ นะคะ ด้านอารมณ์นะต้องพัฒนาไปให้ เหมาะสมต่อวัยของเด็กนั่นเองนะคะ ต่อไปหัวข้อที่4สิทธิในการมีส่วนร่วม เป็นสิทธิ ให้ความสำคัญกับการแสดงออกทางด้านความคิดและการกระทำของเด็ก เช่น สิทธิในการเข้าถึงข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวต่างๆนะคะ อันที่2ข้อที่2นะคะมีส่วนร่วมและบทบาทในชุมชน ถ้าในเช่นในชุมชนมีกิจกรรม ในการทำร่วมกันเด็กก็มี สิทธิ์ที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างเช่นกิจกรรมการรณรงค์ในการเลือกตั้งกิจกรรมการทำความสะอาดการปลูกต้นไม้ในชุมชนเด็กก็ มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมได้นะคะต่อไป สิทธิในการแสดงออก ถึงความคิดเห็นในเรื่องที่มี ผลกระทบต่อเด็กนะแล้วความคิดเห็นนั้นต้องได้รับความ พิจารณาอย่าง จริงจังนะคะเพราะเด็กก็เป็นสมาชิกคนหนึ่ง ใน ชุมชนและในสังคมนั่นเอง นะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องสิทธิพื้นฐานของเด็ก4ประการแล้ว เราจะเห็นได้ว่า มีประโยชน์สำหรับเด็กทุกคนทำให้ เด็กทุกคนนั้นมีชีวิตที่ดีและมีความปลอดภัยสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ ครูอยากให้นักเรียนไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งในใบความรู้นะคะ เมื่อเข้าใจดีแล้วทำใบกิจกรรมส่งคุณครูตามวันเวลาที่กำหนดนะคะอ้ออย่าลืมนะคะ ส่งทำเสร็จแล้วส่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบแต่เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ